คือนอกจากหนูจะ flexible ยืดราคานี่นั่นนะคะ คือถ้าหนูรู้เลยว่าถ้าหนูงับไม่ทันอ่ะ หนูเอาลิ้นเข้าไปในรูแล้วหนูค้างไว้ได้เลย
ไม่เชื่อ
หนูก็เอาไว้อย่างเงี้ยแล้วก็
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
แล้วอ้อมแบบอ้อมเนี้ย
อีกทีอีกทีอีกทีนึงอีกทีนึง พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
พร้อมนะครับ เริ่มครับ
มาเดี๋ยวไปนิ่งๆเลยนิ่งๆเลย
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆไหนอะ
สูงๆหน่อย ใช้ท่าเลย
ว้า
ใช้ท่าเลยอย่า
เฮ้ยระวังลิ้นพอง
ระวังลิ้นบาด ระวังบาดลิ้นระวังบาดลิ้น
นี่กามัดปมเลยอะ ไม่ใช่การเชอรี่เนี่ยพอถึงโดนัทกินไม่ได้แล้วพอเชือกเต็มปากแล้วตอนนี้
ไม่ใช่นักมายากล
เฮ้ยอย่าทำลายสมาธิ
มืออย่ามืออย่านะมืออย่านะเฮ้ยคาริสาไอ้ท่าก้มเราไม่ได้อะเราลองเป็นท่าแบบ
ท่าไหน
หงายไหม
เอ้ย
หงายไหม
ถ้าท่านี้
นี่แหละจังหวะโอ้โหมาเลยลิ้นมาเลยลิ้นมาเลยลิ้นมาเลย อะไรอะเฮ้ยอะไร เฮ้ยอะไรเฮ้ยมันจะได้แล้วเมื่อกี้
จะได้แล้วเร็วจะได้แล้ว
นี่อุตส่าห์ให้ทิกเลยเนี่ย
ท่าไหน
นี่ไงท่านี้
ท่านี้เหรอ พี่ปื้มไม่ไหวหรอกผมล็อกเอง
คนละทีม
ฮาลีจะได้อยู่แล้ว
เขาดึงไม่ไหวหรอก
เฮ้ยอย่าทำลายสมาธิเว้ย
คนละทีม
คนละทีมคนละทีมเร็วเร็วเร็ว
โหนี่ไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วนะเร็วๆได้สักคำนึงเถอะสูงขึ้นมาหน่อยสูงขึ้นมาหน่อย โอ้ย ทำไปได้นะทำไปได้ดีมากเลยนะครับ
เฮ้ยดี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 
รอบต่อไปครับทีมเลด
แต่ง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 เฮ้ยจ๊บนี่คนตัวเบา
ดูโอ้โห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 
อ๋อ
สุดยอดอ้าว
มา
เอาเลยครับพร้อมไหมครับเริ่มครับ
ไป
มา
นิ่งๆลีนิ่งๆลี
นิ่งๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่ไม่ต้องกลัวผมล็อกอยู่ไม่ร่วง
พี่ตวัดลิ้นตวัดลิ้น
โอ๊ยคณิตาโอ๊ย
ไหวเปล่า อย่าบิกอย่าบิกอย่าบิก
คำเดียวขอคำเดียว
ตรงนี้ตรงนี้
นั่นแหละคำเดียว
เฮ้ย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 
เก่งมากครับ อ้าวเก่งมากครับ อ้าว
จับดิ
กำลังตบมือ
มึงจับดิ
ชื่นชมอยู่
ตบหักเหรอ อีกคำนึงเนี่ย
ก็พี่เก่งอ่ะ
ก็กำลังจะงับแล้วอ่ะ
เอาใหม่เลย
ยืน เพี้ยนหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยมือนิ่งจังเลยอ่ะ น้องไม่เมื่อยเลยเหรอ
เฮ้ยพี่แปนโคตรเก่ง
ตึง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 
โอ้ย
ไปเลยพี่ไม่ต้องกลัวล้ม
ว้าย ว้าย
พี่มือมันลื่นพี่ ว้ายหน้าเปื้อนหมดเลยดูสิ ใครทำพี่เนี่ย
เก่งมากอ่ะ